เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้แหววออกมาซื้อของร้านอาหารฝรั่งแหววได้อะไรมั่งนะ ร้านนี้แหววจะมาซื้อแค่ผักแล้วก็ผลไม้จ้ะ เพราะว่าร้านนี้จะขายถูกกว่าร้านอื่นเนาะ ถ้าเป็นผักแล้วก็ผลไม้จ้ะ
Смотри.
เราซื้อของมาเยอะเลยจ้ะ เดี๋ยวจะต้องขนเข้าไปในบ้านแล้วนะ เราทำแกงอ่อมไก่ให้บิลลี่เนาะ บิลลี่ชอบกินแกงอ่อมไก่มากๆเลยจ้ะ เรามีผักอะไรเราก็ใส่ลงไปเท่าที่เรามีเนาะ เพราะว่าซื้อมาจากร้านฝรั่งจ้ะ ดีหน่อยที่ว่าร้านฝรั่งเขามีผักชีขายด้วยจ้ะ เลยทำแกงอ่อมให้บิลลี่ ยังหอมเลยจ้ะ หอมผักชีลาวเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆจ้ะ ก่อนอื่นแหววก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววเนาะ ส่งข้อความมาหาแหวว แล้วก็ส่งข้อความมาฝากบอกน้องชบาเนาะ ว่าขอให้น้องชบาหายป่วยโควิดเร็วๆ ส่วนแหววหายป่วยแล้วจ้ะ วันนี้แหววไม่กักตัวแล้ว แหววแบบรู้สึกแบบว่าดีมากๆเลย ไม่มีการแบบว่าเจ็บหน้าอกหรืออะไรแล้วจ้ะ แต่ว่าเสียงแหววก็แบบว่ายังไม่ได้กลับมาสู่สภาพปกติเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องใช้เวลาจ้ะ เดี๋ยวก็คงจะหายเนาะ วันนี้แหววจะมาทำกับข้าวจ้ะ เราก็จะเอาข้าวอะไปส่งให้บิลลี่ที่ทำงาน เราก็จะเอาข้าวน่ะ ขึ้นไปส่งให้น้องชบาในห้องจ้ะ เพราะว่าน้องชบายังกักตัวโควิดอยู่จ้ะ ส่วนน้องเจนาต้านั่งดูทีวีอยู่ในห้องดูทีวี ก่อนอื่นเนาะ ก่อนทำกับข้าว วันนี้แหววไปซื้อของที่ร้านค้าแล้วจ้ะ ออกไปซื้อของได้แล้ว ไม่ต้องกักตัวแล้วจ้ะ เนี่ยแหววจะมาให้ดูเนาะ เนื้อหมูที่แหววซื้อมา 3 กิโล 6 ขีดจ้ะ แหววซื้อมาในราคา 579 บาท ตกอยู่ประมาณกิโลละ 161 บาทหรือเปล่า ประมาณนั้นเนาะ ประมาณน่ะ กิโลละ 161 บาท ยังหนักนะเนี่ย 3 กิโล 6 ขีดจ้ะ เนื้อสันนอกเนาะ เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปหั่นจ้ะ แล้วก็จะเอาแช่ในช่องแข็งเนาะ เวลาเราทำกับข้าวอะไรเนี่ย ดีกว่าซื้อเขามาเป็นที่แบบว่าเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วแบบนั้นน่ะ จะแพงหน่อยจ้ะ แต่ถ้าซื้อมาแล้วเรามาหั่นเองอ่ะ จะราคาถูกกว่ากันเยอะเลยจ้ะ วันนี้เราถามน้องชบาว่าน้องชบาอยากกินอะไร นางบอกว่านางอยากกินลาบรวมมิตรจ้ะ กุ้งนี่แบบซื้อมาในราคา330 บาทจ้ะ เนี่ย กุ้ง น้ำหนักอยู่ที่ เดี๋ยวดูก่อน ประมาณ8 ขีดจ้ะ8 ขีด เนี่ย330 บาท เราได้ปลาหมึกมาด้วยจ้ะ เป็นปลาหมึกแบบว่าแช่แข็งเนาะ เป็นของ มาจากประเทศนิวซีแลนด์เดี๋ยวซื้อมาในราคา 420 บาทจ้ะ เราจะมาทำลาบรวมมิตรให้น้องชบาจ้ะ นางอยากกินเราจะใส่ปลาหมึกใส่กุ้งแล้วก็ใส่หมูสับด้วยจ้ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนเนาะ เราจะชอบตำข้าวคั่วเองจ้ะ เพราะว่าถ้าเราตำเองอ่ะ เรารู้สึกว่ามันจะหอมกว่าเราเอาไปบดใส่ในเครื่องเนาะ เดี๋ยวมาทำลาบก็แหววกันจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยเนาะ เราต้องรีบทำหน่อยจ้ะ เพราะว่าต้องเอากับข้าวไปส่งให้บิลลี่เนาะ ตอนกลางวันเดี๋ยวทำให้บิลลี่เราจ้ะเราทำมาแกงอ่อมไก่ แต่พอดีบิลลี่ต้องทำงานควบกะเนาะ เราก็เลย ต้องทำกับข้าวไปส่งให้บิลลี่อีกจ้ะ ใส่ต้นหอมลงไป ต้นหอมผักชีนะ เราซับกระเทียมลงไปด้วยจ้ะ ใส่กระเทียมซับลงไปด้วย ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วยังหอมเลยจ้ะ ก็ตำเองเนาะ เราจะใส่พริกลงไปด้วยนิดหน่อยจ้ะ เพราะว่าเด็กๆเขากินด้วย โอ้ยยังหอมเลย เราจะใส่ใบสะระแหน่ลงไป น้องชบาอยากกินลาบจ้ะ เอาอีกแล้ว ได้ยินเสียงไหมนะ <laughs> แหววจะให้ดูร่ำรวยจ้ะ นู่นจะอยู่ตรงนู่นน่ะ เคาะป๊อกป๊อกอยู่ตรงนั้น อะยังคักเลยเด้นี่น่ะ น้องเจนต้าให้ข้าวไปเมื่อกี้จ้ะ กินไปแล้วก็ยังมาเคาะอีก อะยังคักเลยจ้ะ กินข้าวไปเมื่อตะกี้ ก็ยังมาเคาะป๊อกป๊อกหิวข้าวอีก เดี๋ยวเราจะชิมก่อนจ้ะ อร่อย อร่อย เสียงกาน้ำร้อนร้อนละ นี่จ้ะ เสียงกาน้ำร้อนของแหววเนาะ ร้อนละ แหววจะให้ดูต้มจืดที่แหววทำไว้จ้ะ ต้มจืดหมูสับจ้ะ ยัดใส่ในแตงกวาเนาะ นี่จ้ะ ลาบที่แหววทำเมื่อกี้นะ เสร็จแล้ว เราจะมาตักใส่ในถ้วยจ้ะ เราก็จะเอามาใส่ในกล่องให้บิลลี่จ้ะ ดูแกงจืดของแหววยังน่ากินเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาแครอทเนี่ย ส่วนในกล่องนี่แหววจะตักไปให้บิลลี่จ้ะ บิลลี่ยังชอบกินเลยเด้เนี่ย นี่จ้ะ แซลมอนที่เราทอดเนาะ สุกแล้วจ้ะ ร้อนๆ ลูก แหววชงช็อกโกแลตร้อนๆ ให้เด็กๆ จ้ะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆ นี่มาร์ชเมลโล่จ้ะ นี่จ้ะ อาหารของน้องชบาเนาะ มีลาบจ้ะ มีแกงจืดหมูสับใส่ไส้เนาะ มีขนมบราวนี่ นี่น้องเจนาต้าเป็นคนทำจ้ะ นางทำมาขนมบราวนี่เมื่อวานเนี่ย มีผัก น้องชบาเป็นเด็กที่ชอบมะนาวจ้ะ แหววก็จะหั่นมะนาวใส่เข้าไปให้ด้วย มีผลไม้จ้ะ มีส้ม มีองุ่น มีบลูเบอร์รี่ แล้วก็ข้าวสวย เอาขาดไม่ได้จ้ะ เรามีขนมให้น้องชบาด้วย ส่วนนี้เป็นของน้องเจนาต้าจ้ะ น้องเจนาต้าเป็นเด็กที่ชอบหัวหอมมากๆ เลยจ้ะ นางชอบกินหัวหอม เดี๋ยวจะให้ดูอาหารของบิลลี่เนาะ ที่แบบว่าห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มีลาบ มีผักต่างๆ มีแกงจืด ข้าวสวย ปลาแซลมอนทอด กินกับผักสลัดจ้ะ แล้วก็มีน้ำสลัด มีส้มที่แบบว่าหั่นด้วย แล้วก็มีผลไม้จ้ะ มีองุ่น แล้วก็บลูเบอร์รี่จ้ะ มามีเอาข้าวมาให้ลูก เดี๋ยวเราขยับออกมากันจ้ะ เราต้องเว้นระยะห่าง
Hi.
Hi. ไปแล้วจ้ะ
Thank you.
You're welcome. เอาร่ำรวยไม่เอาลูก ไม่เอา ร่ำรวย ร่ำรวยไม่เอาลูก
สวัสดีค่ะ I'm eating my dinner now.
น้องเจเนต้ากินข้าวจ้ะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวสักแป๊บก่อนจ้ะ เราจะเอาข้าวออกไปส่งบิลลี่เนาะที่ทำงาน เดี๋ยวมาชิมก่อน ทำให้คนอื่นเราทำอย่างสวยอย่างงามเลยเด้ เวลาตัวเองกินน่ะ ใส่ในถ้วยจ้ะ ดู คลุกๆ ใส่กัน กินเหมือนนางแจ๋วเลยจ้ะ อย่างอร่อยเลยจ้ะ เวลาแบบกินอะไร เราเริ่มได้รับรสชาติแล้วจ้ะ เป็นแค่บางอย่างที่บางอย่างเรายังไม่ได้แบบว่ารสชาติกลับมาคืนน่ะ แต่ว่าลาบอ่ะ เราได้กลิ่นลาบแบบว่าหอมเลยจ้ะ อร่อยอะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะเอาข้าวไปส่งให้บิลลี่อะ มืดแล้วเด้ตอนนี้ ตอนนี้เพิ่ง 5 โมงเย็นอยู่จ้ะ ยังอร่อยเลย ร่ำรวย ให้ร่ำรวย ดู เอามือขึ้นมาแตะแตะข้างบนโต๊ะแหววน่ะ ยังคักเลย หิวทั้งวันทั้งคืนจ้ะ ดู หิวทั้งวัน ขอบคุณทุกๆ คนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปส่งให้บิลลี่ก่อนเนาะที่ทำงาน นี่จ้ะ กับข้าวที่แหววห่อ เดี๋ยวจะโทรไปหาบิลลี่แล้วจ้ะ ว่าจะเอาข้าวออกไปส่งให้บิลลี่ ที่ทำงานบิลลี่อยู่ใกล้ๆ บ้านจ้ะ ห่างจากบ้านแค่ 4 นาทีจ้ะ ขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แหววเอารถบิลลี่ขับไปส่งข้าวให้บิลลี่จ้ะ เพราะว่าบิลลี่น่ะขับรถแหววไปทำงานจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเอาข้าวไปส่งให้บิลลี่ก่อนจ้ะ บ๊ายบาย